สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับ มาฮะทุกคนถึงเวลาแล้วที่ผมจะทำตามเสียงเรียกร้องของหลายๆคนนะฮะที่บอกว่าพี่ครับช่วยทำแบบ 10 ไฟท์ที่พี่โอมชอบ 10 ไฟท์ที่แบบน่าดู 10 ไฟท์ในปีนี้นะครับก็คือ 2567 เนี่ยมีไฟท์ไหนบ้างนะครับผมคัดมาให้แบบเน้นๆ 10 ไฟท์แบบจัดหนักจัดเต็มแล้วเป็น 10 ไฟท์ที่เป็นนักมวยเกรดแบบ Triple A นะครับหรือ rank แบบ SSSS ไปเลย เป็นนักมวยชั้นแนวหน้าที่คุณเปิดกลับมาดูในปีหน้าก็ยังสนุกอยู่และก็ยังมันอยู่ครับ และแน่นอนนะครับว่า 10 ไฟต์นี้ที่โอมคัดเลือกมาแบบเน้นๆเนี่ยเป็น 10 ไฟต์ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีกสักกี่ปีนะครับคุณเปิดดูอีกรอบก็ยังเป็นไฟต์ที่คุณดูแล้วสนุกไม่น่าเบื่อและประทับใจดังเดิมครับผมเลยคัดมาแบบ 10 ไฟต์เน้นๆกดติดตาม Subscribe ให้กับช่อง ohmalone ก่อนครับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับกดให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะฮะมาฮะจะปีใหม่แล้วนะฮะทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าผมจะรวมหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นมวยไทยมวยสากลและก็จะเป็นมวยที่แบบว่าได้รับสัญญาหรือยังไม่ได้รับสัญญาอะไรยังไงก็ตามถ้าผมชอบและผมคิดว่ามันเดือดมันนะฮะจะเป็นไฟท์ที่ผมลงบันทึกใน10ไฟท์นี้ซึ่งมาจากความรู้สึกส่วนตัวของโอมล้วนๆนะครับซึ่งจริงๆมันมีอีกเยอะมากนะฮะไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะสิ่งที่โอมชอบบางคนอาจจะไม่ชอบและบางคนที่ทุกคนอยากจะให้มีโอมอาจจะไม่ได้ให้มีก็ได้นะครับเพราะอย่างนั้นลองไปเรียนรู้และฟังไปพร้อมๆกันดีกว่าไม่มาดราม่าทีหลังนะพี่ทำไมไม่มีคนนั้นคนนี้นะฮะโอเคครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะไฟท์ที่10ครับไฟท์ของเจอวันเทแทงเดวิดครับ versus กับแฟรงค์มาตินทำไมโอมถึงเอาแทงมาใส่ในอันดับที่10เพราะว่าแทงทั้งปีต่อยอยู่ไฟท์เดียวนะฮะแล้วทำไมต้องมีแทงด้วยผมชอบครับถ้าถามว่านักมวยสากลโอมชอบใครที่สุดหนึ่งในนั้นคือเจอวันเทแทงเดวิดครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีช่อง ohmalone เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมโอมถึงชอบแทงนะฮะแล้วไฟนี้ทำไมถึงน่าจดจำครับน่าจดจำทั้งรายละเอียด detail ของแฟชั่นที่แท้งใส่ขึ้นเวทีนะครับกางเกง Chrome Hearts นวม Chrome Hearts นะฮะรวมถึงรองเท้าเป็นของ Chrome Hearts ก่อนหน้านั้นกระสอบทรายยังเป็นของ Chrome Hearts เลยฮะก็เป็นอีกหนึ่งไฟที่แท้งต่อยได้สดสวยงดงามแล้วก็ปิดเกมเอาชนะแฟรงค์มาตินได้แบบไม่ครบยกนะฮะบอกได้เลยว่าไฟนี้การโชว์มวยเซาพอปะทะเซาพอของแท้งเดือดจัดครับเดินบทเดินขยี้ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้ายที่แฟรงค์มาตินยืนไหวนะฮะบอกเลยว่าไฟนี้สนุกประทับใจไม่รู้ลืมฮะแล้วก็ไปต่อที่อันดับที่9เลยนะฮะอันดับที่1คืออันดับที่จะเดือดที่สุดในใจโอมในปีนี้นะฮะอ่ะไล่กันไปทีละอันดับนะอันดับที่9ครับไฟท์ของไทสันฟิลลี่ vs กับอูซิกครับผมบอกได้เลยว่าเป็น2ไฟท์ที่ดีในปีนี้ทั้ง2ไฟท์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท์ที่1แล้วก็ไฟท์ที่2ที่เพิ่งเจอกันไปเมื่อเดือนธันวาเร็วๆนี้แหละก็บอกได้เลยว่าการันตีว่าอูซิกคือคนล้มยักษ์ขนาดแท้ฮะไม่ว่าไทสันฟิลลี่จะมาใหญ่มาหนาขนาดไหน โดนและมีอาการขนาดไหนอูซิกก็ยังเข็นตัวเองเอาตัวเองไปจนรอดแล้วแถมไม่พอเป็นชัยชนะที่ clean มากๆนะฮะแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าพลังสมาธิมุมมองทัศนคติ vision ของอูซิกเนี่ยหรือว่าการอ่านเกมเนี่ยอ่านขาดไปไม่รู้กี่ช็อตต่อกี่ช็อตแล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบเป็นหมากรุกเนี่ยอูซิกนี่เหมือนแบบสตาร์ทเปิดเกมปุ๊บพร้อมที่จะเดินกินขุนในทันทีนะฮะเก่งมากเก่งจริงๆนะฮะแล้วหมัดส่งตรงเข้าหน้าเข้าลำตัวของไทสันฟิวรี่แบบได้ทุกยกและประเคนหมัดได้เรื่อยๆโดยที่แรงไม่มีหมดสุดยอดครับเป็นไฟท์ที่ต้องนำมาติดในนี้เลยและจะถูกจารึกไปอีกนานเนี่ยสำหรับ big fight คนล้มยักษ์รุ่นเฮฟวีเวทเนาะอันดับที่8ครับเป็นไฟท์ที่เกือบไปแล้วนะฮะแล้วก็กลายเป็นไฟท์ที่คนพูดถึงไปอีกไม่รู้กี่เดือนต่อกี่เดือนจนทำให้บอสชาตรีเนี่ยต้องลั่นวาจาออกมาว่าโอเคจัดอีกครั้งหนึ่งก็ได้เอามาเจอกันใหม่ก็ได้นะฮะจะได้หายคาใจกันไปนะแต่ไม่รู้เหตุสุดวิสัยอะไรยังไงก็แล้วแต่ทำให้คู่นี้ชวดในครั้งที่3เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าพี่โจณัฐวุฒิดันไปแพ้กับซุปเปอร์บอลไปก่อนนะฮะแพ้แบบแพ้น็อกด้วยนะฮะนั่นถึงทำให้ซุปเปอร์บอลมีโอกาสได้เข้าไปต่อยกับตะวันฉายแทนซึ่งไฟท์นั้นที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือไฟท์ของตะวันฉาย versus กับโจณัฐวุฒิภาค2ฮะเป็นไฟท์ที่โหดเดือดมากนะครับแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าพี่โจไล่บูไล่ต้อนไล่ขยี้ตะวันฉายแบบช็อตต่อช็อตดอกต่อดอกโดนต่อโดนเจ็บต่อเจ็บนะฮะทำให้ตะวันฉายแชมป์โลกหน้าหล่อของเราตาปูดตาบวมหน้าบวมแก้มปูดกันเป็นแถวเลยนะฮะก็ใจหายกันตุ้มๆต่อมๆตะวันฉายก็เกือบแล้วนะฮะเกือบเจียนอยู่เจียนไปแต่ดีที่ว่าแข้งซ้ายเนี่ยทำงานได้ดีอยู่นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่เสียงแตกกันเป็น2เสียงแบบสุดๆนะฮะกรรมการบอกตะวันฉายแต่กรรมการโซเชียลบอกว่าพี่โจฮะก็นั่นเลยฮะใครๆก็บอกว่าตะวันฉายนะฮะวันนี้ ONE ลูกรักรายการวันเนี่ยโอ้โหแซวกันยับยุยี่ไปหมดก็ถือว่าน่าสงสารสำหรับน้องกันตะวันฉายมากๆนะครับแต่ในมุมมองในสายตาโอมก็ยังมองเหมือนกรรมการอยู่ดีนะฮะก็นั่นแหละครับถือว่าเป็นไฟที่ถูกกล่าวขานกันไปอีกนานแน่นอนนะครับแล้วก็อันดับต่อไปครับอันดับที่7นะฮะไฟของอาร์เธอร์เบเทอร์บีเยฟครับ versus กับดิมิทรีบีโวไฟนี้ไม่แตกต่างกับไฟตะวันฉายกับพี่โจเลยนะฮะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งไฟที่ใครหลายคนก็บอกว่าดิมิทรีบีโวถูกอาร์เธอร์บีเทอร์บีเยฟปล้นชัยชนะไปนะฮะแต่ก็นั่นแหละครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามพลังหมัดของเบเทอร์บีเยฟมันคือของจริงฮะบีโวโดนยังเกือบจะอยู่แบบล่อแร่ล่อแร่นะฮะเรียกได้ว่ายุบช็อตกันเป็นช็อตเป็นช็อตเหมือนกันนะฮะใครเชียร์บีโวอยู่วันนั้นก็บอกเลยว่ามือไม้ชาแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่น่าจดจำมากๆนะครับกับการล้มแชมป์4สถาบันของตัวอาร์เธอร์บีเทอร์บีเยฟและ ดริมิทีบีโวในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทที่บอกได้เลยว่าปะทะถล่มเดือดกันได้แบบมันสะใจเกือบจะทุกยกนะฮะแม้ว่าบีโวจะมีชั้นเชิงจังหวะฝีมือที่เก่งกาจขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะทานพละกำลังของอาร์เธอร์บีเทอร์บีเยฟได้ไหวนะฮะแม้อาร์เธอร์จะแก่แล้วนะแต่ก็ยังสุดยอดจริงๆเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งไฟท์ที่กลับไปดูเมื่อไหร่ก็มันเมื่อนั้นนะครับแล้วก็ไฟต์ต่อไปครับไฟต์ที่6นะฮะที่โอมประทับใจนะไฟต์นี้ประทับใจเพราะการแก้เกมแบบสุดยอดนะฮะตอนแรกจะเจอกันแต่ทางฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ยดันป่วยซะก่อนนะฮะนั่นก็คือไฟต์ของพระจันทร์ฉายครับ versus กับโจนาธานดิเบลล่าฮะที่พระจันทร์ฉายข้ามมาต่อยคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ชิงเข็มขัดแชมป์ของโจนาธานดิเบลล่าไปนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งไฟต์ที่ตอนแรกจะได้เจอกันนะดิเบลล่าดันป่วยฮะแล้วก็กลับมาเป็นเข็มขัดที่ว่างไปเนาะพระจันทร์ฉายก็ไม่ได้ต่อยไงแล้วก็กลับมาต่อยกับดิเบลล่าอีกหนึ่งครั้งโดยการที่ชิงเข็มขัดที่ว่างแทนนะครับนั่นแหละฮะเป็นไฟท์ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพระจันทร์ฉายเนี่ยแก้เกมบนเวทีโคตรเก่งครับพอเจอมวยหมัด footwork ดีอย่างโจนาธานดิเบลล่าเข้าไปนะฮะพระจันทร์ฉายเน้นใช้คลุกวงในไม่ว่าจะเป็นเข่าเอยศอกเอยศอกไม่ได้ดีลืมไปนะเป็นคิกบ็อกซิ่งโยนเข่าแบบยับหมดนะฮะโยนแบบฉลาดด้วยแล้วก็กลายเป็นความรวดเร็วและความเฉลียวฉลาดของพระจันทร์ฉายในการแก้เกมได้มากกว่าเนี่ยก็ทำให้เอาชนะโจนาธานดิเบลล่าไปได้นะครับแบบสนุกมากๆนะฮะไฟต์ต่อไปครับคนต่อไปที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยแล้วก็เป็นไฟต์ที่ผมกล้าบอกได้เลยว่ามันดุเดือดมากแล้วทั้งคู่มาปะทะกันอีกก็ยังมันเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คืออันดับที่5ฮะไฟต์ของเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ versus กับนักรบแฟร์เทคครับไฟต์นี้บอกเลยว่าโคตรเดือดแล้วผมกล้ามั่นใจเลยว่ากดกลับเข้าไปดูอีกรอบก็ยังมีความรู้สึกที่เดือดอยู่เหมือนเดิมนะฮะกล้าบอกได้เลยว่าทุกคนครับลองกลับไปดูอีกรอบครับใจคุณจะตื่นเต้นแบบเร้าใจสุดๆนะฮะเพราะว่า2คนนี้เป็นมวยประเภทเดียวกันฮะนั่นคือเดินหน้าถล่มใส่แบบไม่มีความเกรงกลัวฮะเอาแบบว่าให้ยุบให้ช็อตกันไปข้างนึงก็คืออัดหนักกันตลอดทั้ง3ยกออกอาวุธกันแบบยับยุยี่ไปหมดนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าสุดท้ายนักรบเฉือนเอาชนะเมืองไทยไปได้ด้วยความสดความหนุ่มความห้าวกว่านั่นเองแต่ว่ามันเพียงแค่นิดเดียวจริงๆนะฮะคู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ดูแล้วประทับใจนะฮะไปต่อกันที่อันดับที่4ครับคู่ของก้องธรณี versus กับเจ้าเสือใหญ่ฮะคู่นี้ไม่หยิบมาใส่คงไม่ได้เพราะว่าเป็นไฟท์พิสูจน์ของทั้งคู่นะฮะเพราะว่าวันนั้นก้องธรณีก็ยังไม่ได้รับสัญญาวันใหญ่เจ้าเสือใหญ่ก็เช่นเดียวกันฮะและแน่นอนนะครับว่าเป็นก้องธรณีที่เฉือนเอาชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่ไปได้นะครับด้วยการผัดกันนับผัดกันน็อกนะแต่ว่าไม่ได้น็อกนะแต่เจ้าเสือใหญ่เนี่ยได้ต่อยนับก่อนด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ก้องธรณีใช้ความเก๋าเกมกว่าแข็งแรงกว่าดุดันกว่าแล้วก็แรงปะทะที่เหนือกว่าเจ้าเสือใหญ่แบบเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะก็ปิดเกมเสือเล็กไปนะครับซึ่งเจ้าเสือใหญ่เนี่ยแม้จะเสียเปรียบรูปร่างหรือช่วงชกแต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าตัวเล็กก็ไม่เคยเป็นอุปสรรคสำหรับเขานะฮะในการที่จะต่อยกับมวยที่ตัวใหญ่กว่านะก็คือ ถล่มเดือดใส่ก้องธรณีเรียกชนิดที่ว่าแบบโอ้โห non-stop เหมือนกันนะฮะเป็นมวยที่ดูจังหวะชั้นเชิงกันและอาวุธสวยงามกันทั้งคู่ครับเป็นคู่อีกหนึ่งคู่ที่ประกบกันมาได้แล้วโอมยังการันตีว่ามันยังดูสนุกเสมอแล้วก็ได้เห็นทักษะฝีมือของเจ้าเสือใหญ่ในการต่อยก้องธรณีที่เป็นมวยแข้งดีหมัดดีนะฮะโอ้โหเป็นการรับมือที่เดือดและสมการรอคอยจริงๆนะฮะสำหรับอันดับที่4นะไฟนี้ผมติดดาวให้เลยนะแล้วก็อันดับที่3ครับไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะกับการถล่มเดือดของนักมวยเกรดแบบไม่มีเกรดไหนดีมากกว่านี้แล้วฮะอย่างซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ครับ versus กับมารัตกีกอเลียนที่เป็นไฟชิงเข็มขัดแชมป์โลกเฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะฮะที่ชิงกิสอาราซอฟยังเป็นแชมป์ตัวตึงตัวปัจจุบันแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้วินวอล์กหายไปไหนนะฮะไม่ยอมกลับมาต่อยเลยแล้วก็ผมกล้าบอกได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าไฟนี้แม้ว่าซุปเปอร์บอลจะออกอาวุธทั้ง5ยกแต่พี่มารัตกิกอเลียนก็โคตรทรหดอดทนนะฮะเดินอัดเดินยัดเดินซัดไม่สนลูกใครนะฮะไม่ว่าจะโดนขนาดไหนก็ไม่มีคำว่าท้อถอยเดินอัดไปเรื่อยๆนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟที่โอ้ดูแล้วสนุกสนานและดูแล้วเดือดนะครับกับการเดินถล่มเดือดของมารัตกิกอเลียนครับก็เป็นอะไรที่ยังน่ากลัวเสมอมาแล้วก็ไฟนี้มารัตก็ทำให้ซุปเปอร์บอลแบบเหนื่อยแบบหืดจับเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าแบบโอ้โหถ้าโดนจังๆก็มีสิทธิ์ร่วงได้เหมือนกันแต่ซุปเปอร์บอลก็โชว์ให้เราเห็นนะครับว่าความแผ่วพราวการโยนเข่าของเขาเนี่ยโอ้โหไม่เป็นสองรองใครจริงๆครับก็เป็นหนึ่งไฟที่ต้องจดจำไว้นะครับแล้วก็สนุกมากในปีนี้นะฮะในสำหรับสายตาโอมนะครับแล้วก็อันดับที่2ครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยไฟนี้เป็นไฟที่กล้าพูดได้เลยว่าเรายังจะพูดกันไปอีกนานครับแล้วก็น่าจะเป็นไฟที่ทำให้นักมวยชื่อดังคิกบ็อกซิ่งจากแดนประดิบอย่างทาเครุเซกาวะจดจำไปชั่วชีวิตครับและจะไม่มีวันลืมของผู้ชายคนนี้ครับที่ชื่อว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9ครับอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าทาเครุเนี่ยเป็นยอดมวยจากญี่ปุ่นแล้วเข้ามาเซ็นสัญญาเพื่อที่จะมาต่อยกับตัวรถถังแต่ว่ารถถังเนี่ยดันมีอาการบาดเจ็บนะฮะบอสชาตรีก็ไม่รอช้าครับส่งตัวซุปเปอร์เล็กแบบมาเสียบแทนในทันทีนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าทาเครุเนี่ยไม่รู้เหนือรู้ใต้รับแผนรับฝีมือมาเพื่อต่อยกับรถถังโดยเฉพาะนะฮะแต่พอเจอมวยที่ต่อยยากอย่างซุปเปอร์เล็กแล้วเป็นมวยที่หาโอกาสรอจังหวะดักหลักเหลี่ยมแบบดีแบบดีจัดเลยอ่ะโอ้โหกลายเป็นว่าทาเครุไปไม่เป็นเลยฮะแล้วก็นั่นเลยครับซุปเปอร์เล็กทำให้เราเห็นว่า Kicking Machine ฉายานี้มันไม่ได้ได้มาแบบใครๆก็จะเรียกกันได้นะฮะมันได้มาเพราะการเตะขวาทางเดียวของเขาเนี่ยมันหนักและรุนแรงจริงฮะดูจากขาทาเครุได้ว่านั่นเลยครับคือเครื่องการันตีว่าแข้งของค่ายเกียรติหมู่เก้า โคตรหนักและโหดจริงๆนะฮะแต่ก็ยังมีจุดที่เป็นจุดด่างพร้อยของซุปเปอร์เล็กเช่นเดียวกันในการที่โดนทาเครุเตะจิกเข้าไปนะฮะแล้วก็ตามถล่มหมัดไปก็เรียกได้ว่าวันนั้นผมนั่งดูสดนะใจผมนี่ตกไปตาตุ่มแล้วนะฮะก็คิดอยู่ว่าซุปเปอร์เล็กโดนนับแน่เลยว่ะมาทรงเนี้ยไม่น่าจะรอดนะฮะยากมากนะที่จะผ่านไปได้โอ้โหตัวงอโดนอัดเป็น10วินะฮะแต่ดีที่ยังกลับเข้ามาได้อยู่นะฮะถือว่าเป็นน้ำอดน้ำทนที่น่าเคารพและน่านับถือจริงๆสำหรับซุปเปอร์เล็กนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่การันตีให้เห็นว่าพิษสงของซุปเปอร์เล็กนี่อยู่ลายล้อมตัวเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็เป็นไฟท์ที่การันตีตัวทาเครุเลยว่าเขาเกินร้อยกับการต่อยมวยเกินร้อยกับการใช้อาชีพนี้ทำเงินให้กับเขาอ่ะเกิน 100% จริงๆฮะแล้วก็เป็นสุดยอดจริงๆก็เกือบที่จะเลิกมวยไปเลยนะฮะสำหรับทาเครุแต่ดีที่ยังกลับมาได้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่สุดยอดและเยี่ยมยอดมากๆครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยฮะสำหรับไฟท์นี้แล้วก็จะเป็นไฟท์ที่เราได้เห็นไปอีกนานว่าอาวุธแม่ไม้มวยไทยของนักมวยบ้านเราประเทศไทยเนี่ยมันรุนแรงไม่แพ้ต่างชาติและไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับก็มาถึงอันดับที่1นะฮะก็เป็นอันดับที่ทุกคนอาจจะรู้ละแต่บางคนก็ไม่รู้บางคนลุ้นละเอ้ยพี่โอมจะเอาใครมาพูดวะจะเอาพูดถึงใครหรือจะเป็นใครนะฮะไฟนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครเกินเขาละนะครับแล้วก็เป็นไฟที่ผมกล้าบอกทุกคนเลยนะว่าเวลาผ่านไปอีก10ปีสมมุติว่านักมวยคนนั้นเลิกชกไปแล้วนะคุณก็ยังจะพูดถึงไฟนี้อยู่คุณเชื่อผมไหมแล้วจะเป็นไฟที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของโลกเรานะฮะที่แบบไม่มีอะไรที่จะปั่นไปกว่านี้ได้แล้วนะฮะหลายๆคนอาจจะรู้แล้วผมพูดคำนี้นะนั่นก็คือไฟของไรอันกาเซียฮะคิงไรอัน versus กับดาวินฮานี่ฮะนักมวยคนหนึ่งเนี่ยแหละที่กลายเป็นคนทั้งโลกหมั่นไส้เยอะกว่าชอบนะฮะอย่างดาวินฮานี่ซึ่งเป็นลูกรักของสมาคมอะไรยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ไฟนี้ไรอันกาเซียปั่นมาตั้งแต่ยังไม่ต่อยเลยนะฮะแล้วก็ปั่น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 แบบยับหมดวันที่ไปต่อยจริงก็ยังปั่นดาวินฮานี่แถมไม่พอไรอันกาเซียโชว์ความเหนือชั้นโดยการต่อยดาวินฮานี่ลงไปนับดาวกับพื้นได้เป็นครั้งแรกในอาชีพของเขาซึ่งเขาไม่เคยพลาดโดนนับดาวนะฮะโดนนับแล้วนับอีกนับแล้วนับอีกนะฮะหมัดซ้ายไลอันเข้าทั้งแถบนะฮะแล้วก็เป็นไฟอีกหนึ่งไฟที่โอ้โหจะจดจำกันไปตลอดชีวิตครับเพราะว่าหลังจากนั้นไรอันทั้งโดนสุ่มตรวจโดปนะฮะทำน้ำหนักไม่ได้ปั่นโดนปลุกอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่โดนปิดกั้นไม่ให้ต่อยโดนแบนอีกไปเป็นปีนะฮะแล้วก็ไรอันกาเซียเนี่ยก็ชัดเจนว่าณปัจจุบันก็ยังปั่นดาวินฮานี่ไม่หายแถมไม่พอไปปั่นพ่อดาวินฮานี่เสียด้วยซ้ำไปนะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังบอกเลยว่าดาวินฮานี่เนี่ยเกาะไรอันกาเซียดังนะครับ เป็นไฟท์ที่โอ้โหผมกล้าบอกเลยว่าทุกคนครับผ่านไปอีก10 ปีนะคุณก็ยังจะพูดถึงดาวินฮานี่เจอไรอันกาเซียถล่มเดือดใส่แน่นอนครับผมการันตีได้เลยว่า 100% เพราะเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ดูมวยสากลอาชีพเลยนะแต่พอมาเห็นไรอันกาเซียกับดาวินฮานี่เนี่ยทุกคนยังไงก็อาจจะต้องกดเข้าไปดูไฮไลท์บ้างอ่ะเล็กๆน้อยๆยังต้องเห็นผ่านตาเพราะมันเป็นแบบ big fight ที่โอ้โหมันน่าจดจำสุดๆครับทุก story ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาไรอันกาเซียพิสูจน์ให้เราเห็นว่าเขาแม่งคือของจริงเนี่ยฮะแม้ว่าจะปั่นโหดขนาดไหนแต่ก็ยังเก่งอยู่บนเวทีอีกเช่นเดียวกันครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับ10อันดับครับมีทุกคนคิดเห็นโอมเหมือนโอมแค่ไหนฮะมองว่าไฟท์ไหนที่ทุกคนชอบไฟท์ไหนที่ทุกคนไม่ชอบครับพูดคุยเต็มที่ได้เลยฮะแล้วก็ชอบไฟท์ไหนที่สุดครับสำหรับทุกคนเป็นใครบ้าง10อันดับก็พิมพ์มาได้แบบเต็มที่เลยนะฮะโอมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะฮะก็คลิปนี้พูดแบบสนุกสนุกแบบตามใจโอมนะฮะผิดถูกยังไงขออภัยด้วยแต่ที่ทั้งนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ครับอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักอยู่กับหมาอยู่กับแมวอยู่กับอะไรก็ตามใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอย่าไปเครียดกับชีวิตมันครับใช้ชีวิตให้เต็มที่ 100% ครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ